สิ่งที่ เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่หนูจะมอบให้เนี่ยมันเป็นงานเทวดา ค่ะ ค่ะมันเป็นงานเทวดา มันเป็นงานซอยคนแล้วศาสตร์เนี่ย ก็เป็นศาสตร์ที่ซอยคนให้คนเห็นเข็มทิศให้คนเห็นชีวิตบ่ได้หลงที่หลงทาง ให้คนเห็นปัญญา ให้คนมีทรัพย์ มีเงินมีทองนะคะศาสตร์เนี่ย หนูดีใจหลายที่สิได้มาอยู่นำปู่เพราะว่าปู่สิได้ซอยคนให้คนได้แบบ
สาธุสาธุ
ตื่นรู้เบิกบาน ให้คน ได้ปลดหนี้ปลดสินนะปู่เด้อหนูแบบเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่สิได้มอบวิชานี้ให้ปู่
ครับ สาธุสาธุ ครั
ค่ะสาธุค่ะ
บ ผมสิมอบผมสิ เตรียมตัวไป
ค่ะ
พูดง่ายว่าเตรียมตัวไป เยี่ยมไปเรียนไปมอบกายถวายชีวิตเป็นลูกศิษย์เรียนวิชานี่ละเนี่ยเป็นลูกศิษย์เรียนวิชาถอดรหัสชีวิตนี่ละเนี่ย สาธุสาธุสาธุเห็นแล้ว รับทราบแล้วทีนี้ รับทราบแล้วเห็นแล้วขอให้ ครูเบนที่มาเยี่ยมในวันนี้กับอาจารย์ไตรที่มาเยี่ยมในวันนี้จง ประสบพบสุขแต่สิ่งที่ดีงามเด้อนี่
สา
จะต้องเจอกันที่สวนมั่งมีแน่นอน
ค่ะสาธุ
ครับผมขอบคุณมากครั
ค่ะสาธุค่ะ
บ เงินนี่อย่างไรลูกหลานเงินเทวดาจริง
แม่นค่ะเงินเทวดา
มันติดตามไปหาหลาเด้อไปหาคู่เป็นหาอาจารย์ใจ เงินจะตามไป เงินจะตามไปสาธุ
สาธุ
เงินสิตามไปเงินสิตามไป เห็นแล้ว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  สาธุ
สาธุค่ะ